ข้างนอก บรรยากาศยามกลางคืน ซอยบ้านสาวเดือนเองนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งบรรยากาศทางออกเด้อ นูซอยนะทุกคนนะ ยังมีต้นไม้ใบหญ้าหลายหลายพี่น้องนะ จะกะนั่นนี่จักหน่อยเด้อ โอ้ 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 ตกหลุมตกหยังล่ะพี่น้องเอ้ยนะ เพราะว่าอยู่หม่องนี้มันน้ำมันตก น้ำฝนมันตกดุขนาด น้ำฝนมันเซาะถนนหนทางพี่น้องนะ เพราะว่าฝนตกดุนะเกาะสมุย ถ้าได้ตกก็ติดต่อกัน ถ้าได้แดดก็ติดต่อกันพี่น้องนะ บ่มีแนวพอดี มีแต่ฝนกับแดด บ่มีหน้าหนาวนะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ ซอยบ้านสาวเดือน ประมาณนี้นะคะ ไปตลาดเด้อพี่น้อง ไปตลาดเด้อตอนนี้นะ ไปตลาดนะ เมฆก็ครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย คือจั่งฝนสิตกในมื้อนี้ก็ได้นะ เป็นแบบนี้แหละ ตกแดด ตกแดด โอ้ โอ้ย เนาะ รถก็ได้ หนทางก็แคบ เนาะพี่น้อง หนทางแคบคือหยังนี่ ค่อยๆ เด้อ รถคันใหญ่ก็มากเลย โอ้ย โอ้ย ทางซอยร้านค้า โอ้ย อีหยังตกเด้พ่อใหญ่เอ้ย ไม้บ่ ไม้ตกบ่ ค่อยๆ ไปเด้อ นี่คือบรรยากาศตามท้องถนน โอ้ย กลับมาซื้อหมากต้องไปตำก็ได้นี่ ต้องร้านนี้ ไปตำกิน แซ่บๆ มอไซค์หยังคือหลายสีแท้ พี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะ ถนนหนทางยามเมื่อค่ำเมื่อคืน ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งยามเมื่อคืนนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋านะคะ สาวเดือนก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ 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 ค่อยๆ เด้อ พ่อใหญ่เอ้ย ค่อยๆ โอ้ย ถนนก็แคบแฮงแท้เด้ ไป ไป โอ้ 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 อ่ะ ไปละพี่น้อง สวัสดีค่ะ